สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้เนี่ยเรามาคลายข้อสงสัยของคุณผู้ชมนะครับที่สอบถามกันเข้ามาในประเด็นของคนพิการนะครับก็คือประเด็นก็คือว่ามีบางท่านนะครับเป็นคนพิการแต่อาจจะมี ฐานะที่ค่อนข้างจะเลี้ยงตนเองได้หรือเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำที่มั่นคงนะครับถามว่า ในการ ที่จะไปทำบัตรคนพิการแล้วก็ขอรับเงินสวัสดิการต่างๆจากรัฐเนี่ย จะต้องเป็นคนพิการที่มีฐานะยากจนหรือไม่นะครับเช่น ความเกณฑ์ความยากจนของผู้ที่ มีสิทธิ์ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเขากำหนดรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ความยากจนทีนี้ถ้าคนพิการเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ความยากจนตรงนี้นะครับสามารถจะทำบัตรประจำตัวคนพิการรับสวัสดิการต่างๆจากรัฐหรือรับเงิน 10,000 บาทเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่รัฐบาลกำลังแจกให้ตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับ ประเด็นนะครับคำตอบก็คือว่าคนพิการเนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะครับในระเบียบที่เกี่ยวข้อง นะครับก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยความพิการให้กับคนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2553 เรามาดูคุณสมบัติกันก่อนนะครับคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับ เงินเบี้ยความพิการเนี่ยในข้อ 6 นะครับกำหนดว่า จะต้องมีสัญชาติไทยถ้าคุณผู้ชมลองสำรวจตัวเองนะครับวันนี้ถ้าเราเป็นคนพิการ และเราเนี่ยอยากจะไปทำบัตรคนพิการบ้างนะครับ1เนี่ยคุณผู้ชมมีสัญชาติไทยไหมนะครับ2มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นอยู่ในเขตเทศบาลอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลอยู่ในเขตเมืองพัทยาหรืออยู่ในกรุงเทพมหานครเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราสำรวจดูว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับเราอยู่ที่ไหนเราก็ไปยื่นลงทะเบียนที่นั่นนะครับ ต่อมานะครับคุณสมบัติในข้อที่3จะต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและ 4 ไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐก็คือท่านไม่ได้เป็นคนพิการที่อยู่ ในสถานที่ที่เขาดูแลคนพิการของรัฐที่เขาจัด มีงบประมาณในการดูแลคนพิการที่เขาจัดเป็นสถานสงเคราะห์ตรงนี้เราไม่ได้อยู่ในสถานสงเคราะห์นะครับนี่คือสิทธิ์ของคนที่จะสามารถไป ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยความพิการได้นะครับทีนี้ในส่วนของการทำบัตรคนพิการเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดรายได้นะครับไม่ได้จำกัดอาชีพหรือรายได้ใดเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้พิการใน7ประเภทที่เราเคยพูดถึงไปคลิปก่อนๆหน้านี้เนี่ย ก็คือเช่นพิการทางการมองเห็นทางการเคลื่อนไหวนะครับทางการได้ยิน หรือว่าพิการทางร่างกายในด้านอื่นๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ ไปพบคุณหมอนะครับถ้าเราสงสัยว่าเราจะเป็นคนพิการหรือเปล่าเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะครับจะต้องให้แพทย์เป็นผู้วินิจฉัยนะครับ ถ้าเป็นแพทย์ ทั่วๆไปนะครับเขาก็อาจจะรับรองใน ทางกายภาพทั่วๆไปได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของทางพิการทางตาทางหู หรือออทิสติกต่างๆเนี่ยอาจจะต้องให้คุณหมอให้แพทย์เฉพาะทางเนี่ยเขาเป็นผู้วินิจฉัย นะครับเพราะนั้นพอคุณหมอเขาวินิจฉัยแล้วเนี่ยเขารับรองให้เราว่าเป็นคนพิการเราก็นำเอาใบรับรองจากคุณหมอเนี่ยไปยื่นทำบัตรประจำตัวคนพิการที่อบต.หรือเทศบาลที่เราอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับโดย อบต.หรือเทศบาลเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนออกบัตรคนพิการนะครับคุณผู้ชมแต่เขาจะนำเอาเอกสาร เช่นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือรับรองความพิการและรูปถ่ายของเราเนี่ย ไปยื่นให้กับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ใน ที่จังหวัดหรือหน่วยงานที่เขา กำหนดนะครับที่เป็นในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมกำหนดว่าสามารถไปยื่นทำบัตรคนพิการได้เนี่ยนะครับเขาก็จะทำให้เรา เมื่อเราได้รับบัตรคนพิการแล้วเนี่ย สิทธิที่คุณผู้ชมจะได้รับก็คือ 1 เรื่องของเบี้ยความพิการเดือนละ800 บาทตรงนี้ได้ทันทีนะครับเมื่อได้บัตรคนพิการแล้วคุณผู้ชมก็เอาบัตรคนพิการเนี่ยไปยื่นเรื่องที่อบต.หรือเทศบาลหรือที่เมืองพัทยาเพื่อ ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยความพิการเดือนละ800 บาทโดยคุณผู้ชมลงทะเบียนในเดือนนี้นะครับเช่นในเดือนตุลาคมเนี่ยในเดือนถัดไปพฤศจิกายนเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับเงินเดือนละ800 บาทเลยนะครับลงทะเบียนเดือนนี้เดือนถัดไปได้รับเงินเลย นะครับ ตรงนี้คือสิทธิ์ในประเด็นแรกที่จะทำบัตรคนพิการนะครับก็มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยความพิการแล้วก็ไม่ได้จำกัดเรื่องของรายได้เรื่องของว่าเป็นคน จะต้องเป็นคนจนเท่านั้นถึงจะไปทำบัตรคนพิการได้ ไม่ว่าจะทำงาน อะไรนะครับเป็นข้าราชการเป็นพนักงานบริษัทหรือเป็นคน ที่ไม่มีรายได้เลยก็สามารถทำบัตรคนพิการได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาเนี่ยสงสัยว่าแล้วเงิน 10,000 บาทที่เขาคนพิการที่เขาได้รับไปรอบที่แล้วจะได้รับหรือไม่ อันนี้นะครับ ล่าสุดในรัฐบาลเขาก็แจ้งว่าให้รอนะครับเพราะเรา ให้รออย่างเดียวเลยนะครับรอเขาแจ้งข้อมูลว่า เขาจะมีการแจกเงินดิจิตอลในรอบต่อไปเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราไปทำบัตรคนพิการให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนไปเปิดบัญชีผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะรอถ้ารัฐบาลเขาอนุมัติงบประมาณ และดำเนินโครงการเงินดิจิตอลต่อไปเนี่ยในรอบต่อไปนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอลในรอบต่อไปเงิน 10,000 บาทที่เขาได้รับกันไปแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น บัตรคนพิการ นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้จำกัดจะต้องเป็นคนจนเท่านั้นถึงจะทำได้ ไม่ได้จำกัดอาชีพ เพียงแต่เราเป็นคนพิการที่คุณหมอรับรองความพิการให้ เราก็ไปทำบัตรคนพิการทำแล้วก็ไปลงทะเบียนรับเงินก้อนแรกก่อนนะครับ ก็คือเงินเบี้ยความพิการที่อบตที่เทศบาลหรือเมืองพัทยาหรือกรุงเทพมหานคร เดือนละ 800 บาทไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือไปลงทะเบียนได้ทุกวันเลยนะครับคุณผู้ชม ลงทะเบียนในวันและเวลาราชการได้ทุกวันนะครับ ลงทะเบียนแล้วได้รับเงินในเดือนถัดไป ส่วนเงิน 10,000 บาทจะได้รับหรือไม่ให้เราเตรียมความพร้อมเอาไว้โดยการทำบัตรคนพิการแล้วไปเปิดบัญชีธนาคารและผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะรับเงินในงวดต่อไปที่เขาจะมีการอนุมัติและก็จ่ายในรอบต่อไปนั่นเองนะครับ